เป็นไงฮะ ไม่ปล่อยให้รอนานครับ กลับมาแล้วแล้วก็เอาซีนเท่ๆมาให้ดูครับ นี่ฮะ เห็นไหมเอ่ยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง Tank with Me ครับ แล้วก็อยู่ผมคาซูนตอนนี้ขออยู่คนเดียวไปก่อนฮะตาเฟนเซ่ก็ติดงานอยู่นะ เดี๋ยวแกลงมาแหละนะ เพราะว่าพลขับเรามาแล้ว นี่ฮะ มันพลขับมาเต็มที่ เดี๋ยวนะนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน บอกแล้วฮะว่าทีเด็ดอยู่นี่ ฉะนั้นมาแล้วครับพลขับเรา ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเขาไม่ซื้อโฆษณาเอาไปข้างนอกเดี๋ยว รู้ว่าเป่าอยู่ เป่าก่อน นี่ฮะ นะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tank with Me ครับ อยู่กับผมคาซูนแล้วก็พี่เลนเซ่ครับ วันนี้ครับ เราจะพาเพื่อนๆครับ ไปรู้จักกับรถถังให้มากขึ้นครับ ไปรู้ไหนไหม ไปรู้จักกับการขับยานเกาะให้มันขึ้นนะ
ต่อแล้ว
ไอ้เราเป่าต่อยบ้า น้ำลายเพียบไอ้นี่นี่ฮะ น้ำลายกันเยอะครับ เป่าเดี๋ยวค่อยเล่น
สวัสดีครับทั้ง 900 กว่าคนที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ในช่องแชทอีก เฮ้ยเบียร์วุ้น
อ๋อถอดแล้วโอเคมีวุ้นมีวุ้นด้วย เอ้ยเดี๋ยวเมาขับไม่ได้ตำรวจจับเมาห้ามกลับ
อ้าวควายหนามีร้อยเดียวจ่ายแล้ว
ไอ้นี่อุบาทมาก อ่ะมาพูดถึงเกม World of Tanks เราพูดถึงกันไปแล้วว่าเกม Tank เนี่ยเป็นเกมอะไรเมื่อสัปดาห์เมื่อของรอบที่แล้วนะเมื่อของวันจันทร์ครับวันนี้เราจะพาไปขับจริงๆเลยครับแต่ก่อนพาไปขับเรามีคลิปมาให้ดูครับอย่าเพิ่งมันแทงหน้า เดี๋ยวเรามีคลิปมาให้ดูครับว่าเกม World of Tanks ครับเล่นยังไงนะเดี๋ยวไปดูคลิปสาธิตกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันเราสาธิตให้ดูสดๆครับ
From our previous tutorials, you're already aware of how to manage your personal garage. Now we'll show you what to do during your first battle. Let's get going. Right after pressing the battle button, you get into the pre-battle room, where the players are waiting for the game balancer to pick rosters for two teams. World of Tanks balances the types and tiers to create battles that are evenly balanced,
นี่ภาษาอังกฤษครับเรา ได้ยินเสียงเราไหมมัน
leaving you only tactics and skill to earn your victory.
เป็นภาษาอังกฤษ เราขอแปลภาษาไทยหน่อยเอาภาษาไทยครับ แปลดิ
While the battle map is
ตอนนี้มันเป็นหมวดอะไร
อืม
loading, you can study the list of
ฮะ
อื มอืมอืม
players that the game balancer has picked.
มันคนแปลกิน น้ำอยู่แป๊บนึงแปล
Compare the vehicles available to both sides to see what you have and what you will
ต่ออย่าเพิ่งเป่า
อะไรครับ
face in combat.
นี่ บรรยากาศ
Your first battle begins at your base,
เนี่ย ครับผมมันเป็นฉากแบบว่า
indicated by a large flagpole with a circle around it.
มันยิง กันครับรถถังกันใหญ่เนาะกัน
This is the area you need to protect at any cost,
นี่กันใหญ่กันนี่กันน้อยมี ปืนกูกันครับ
if you want to win.
นี่ครับเราจะยิงกันแล้วครับ
In the schematic of your tank, you can see the amount of health your vehicle has left and whether there are any damaged components or wounded crew members.
มันตั้งนาน มันจะเป็น เลือดครับ อัน นี้สีเขียว นี่เลือดนะอันนี้เป็น มือรถติดเป็นแตงเนาะ เป็นเครื่องงงเครื่องใน
You've also got a chat where you can communicate with either your teammates or everyone in the battle.
อย่าง นะครับผม มีหลายอย่างครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ กลไกเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาครับอะไร เป็นปืนนะ
Press Enter to open the chat,
Enter the chat เนี่ยสามารถจะพิมพ์แชทสาว
then type your message. Press Ctrl Enter to address everyone,
ได้ครับตอนนี้นะ กด Ctrl Enter นะ ครับ
or Enter to address just your teammates.
Enter นี่ครับ
The minimap allows you to see the positions of your allies, shown by green dots.
ต่อไปเป็นภาษาไทยนะฮะก็ สี เขียวนี่ก็มี เพื่อนนะครับ
As soon as the battle begins, you can start moving.
นี่ครับคุณเอาโลโก้มาบังครับเพื่อนผมและกด WADS ใน
Use the W, A, S, D buttons to move your tank, and your mouse to rotate its turret and aim at your enemies.
การบังคับ นี่ฮะ กด swinging mouse นะ ครับในการโยกซ้ายนะ swinging ขวาใน การเมาส์
You can change your speed by pressing the R and F buttons to increase or decrease it respectively.
ขวานะครับสวิงไปสวิงมาคือ การบังคับรถถังนะครับ ผม นี่ฮะ
To improve your team's tactical performance,
คือคนฟังเสร็จนะแล้วก็รถถังเนี่ย ครับ
use the hotkeys
F1 F2 F3 F4 F7 นี่ไงใช้คำสั่งนะบอกโจม
F2 to F7 to give short instructions to your teammates.
ตรงโจมตีขอลง ขอแรงโอ้โห
Once a member of your team within your radio range detects an enemy vehicle,
อะไรอย่างงี้นะครับเจอเป้าหมายนะ นี่ครับใช้คำสั่งเนี่ยเจอเป้าหมายล็อกเป้าต้อง
it is displayed as a red dot on your map.
รอให้เป้ามันนิ่งก่อนนะครับแล้วค่อยยิงนะ
Fire at enemies you encounter by moving your pointer onto their silhouettes and clicking the left mouse button.
ยิงกดคลิกซ้าย เนี่ยคลิกขวา คลิกขวาเป็นอะไรวะ ลืม คลิกขวาเป็นมุมกล้องนะ ฮะกด shift เป็นการใช้ spectator mode นะฮะกดลูกกลิ้ง
If the target is too far away, switch to the sniper mode by pressing Shift
ตรงกลางนะครับเป็น
or scrolling the mouse wheel forward until the gun sights appear.
เนี่ยกด shift นี่ครับ เป็นการ ใช้ spectator mode นะครับ
This helps your targeting and increases your chance of hitting the enemy.
เป็นการซูม ยิงอย่างนี้นะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ ลูกกลิ้งตรงกลาง
When a hostile vehicle is closing in,
นะครับในการ บังคับเข้าไป
the best way to engage in a close fight is with lots of maneuvers.
ยิงได้ด้วยนี่ ครับ นี่ครับ
When this happens,
แล้วมี อ๋อคลิกขวาล็อกเป้าเออใช่ละนึกจำได้
turn on auto-targeting by moving your pointer onto the enemy
ละ
เออ
เออคลิกขวาเป็นล็อกเป้านี่ฮะล็อกเป้า
and clicking the right mouse button.
แบบ auto นะ
When you do that, your gunner will always aim at the target until it is destroyed or moves out of sight.
มันจะ mark ไว้แบบ auto นะครับ ผม วัดกามว่ะ
<laughs> เป่ามากก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะเรามีคลิปให้ดูแล้วเดี๋ยวเราตัดมาเจอหน้าเราสองคนเนี่ยนี่
นะ ครับ
ใบหน้าหล่อๆขอกินน้ำก่อน เมายังเมายัง ห่วงยางอ่ะไม่รู้ว่าของใครแต่ห่วงยางอ่ะของผม
ห่วงยางเนี่ย โอ้ยนี่มุกผมเพิ่งบอกคุณเมื่อกี้เนี่ยนะผมจะเล่นเฮ้ยแย่งซีนอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ยายอะฮะคือใบหน้าด้วยดูใบหน้ากันอ่ะไอ้ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักเกมรถถังให้มากขึ้นสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะเดี๋ยวมาดูแล้วกันกับโหมดที่เป็นการโหมดฝึกสอนกันเดี๋ยวเรามาแนะนำกันทีละน้อยฮะอันนี้เป็นหน้าตาหน้าต่างของยานเกราะของเราครับจะมีรถอันนี้คือโรงรถของเราครับอธิบายง่ายนี้โรงรถจะมีรถ เลือกมากมายคือตอนเริ่มแรกอาจจะไม่เยอะขนาดนี้แต่บังเอิญเมื่อผมเทพฮะก็เลยมีรถหลายๆคันนะรถหลายๆแบบนะส่วนตัวรถถังเนี่ยเราจะค่อยอธิบายวันพรุ่งนี้ในกันเดี๋ยวเรามาดูการ ฝึกขับกันดีกว่านะโดยพลขับผู้ช่ำชองฮะฟิเลนเซ่ฮะ หมดอะไรฮะฟิเลนเซ่ ปิดหน้าให้ปิดหน้าแกให้ก่อนอะไร มันหายใจไม่ออกครับ โอเค อ๋อคุณธนุพงษ์เจอกันใน stream ใช่ไหมคุณเดวิลใช่ไหมโอเคอ่ะมันแข็งไหมป่ะ
เฮ้ยไอ้แข่ง
พลขับขับเอวเข้าเอวเข้าเอวเข้าเอว
เฮ้ย
มันจะได้ support นี่
นี่ครับก่อนขับเราต้องมีอุปกรณ์
ยก ใช่ ใช่ฮะอุปกรณ์พร้อมนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวคันโยกคันโยกเดี๋ยวมันจับผิดอัน
คันโยกในการมาขับรถนะ
<laughs> นี่ก็แทงหน้ามาเวลาเรามีน้อย
โอเคฮะ
เข้าไปหมดเลย
ก็เข้าตรงนี้หมดการฝึก
นี่ใช่ไหม
กับตรงนี้ซิกันหมดเล่นเป็นไหมเนี่ย
มันเป็นกดไป
ตรงนี้นี่การฝึก
กดไปครับเป็นฟิลิเซ่เดี๋ยวฟิลิเซ่เราจะขับให้ดูครับ
ครับ
ไปเปิดหน้าแกก็เปิดหน้าคอมสิ
นี่
นี่ฮะ
ครับ ก็นี่นะหมดการฝึกสอนเรามองหลุดจอนี่ครับ
ต้องไปอย่างเร็วหน่อยฮะสำหรับรอบนี้
ลงมาเรียกกดเริ่มไป
ไปเลยฮะอธิบายก่อนการขับรถของ
ready go
World Tank ครับจะมีกดเหมือนเกม
ครับ
FPS เลยครับ WASD นะก็คือการเคลื่อนที่ รถถังเดินหน้าถอยหลัง
Welcome to battle training.
ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย
Here you will learn to control your tank and destroy enemy vehicles.
เหมือนกันเป๊ะ นะ แต่ RF เนี่ยเป็นอุปกรณ์การควบคุมความเร็วครับเปิดปิดนะใครจะเปิดก็
ใช่
R ใครจะปิดก็ F นะฮะหรือว่ากด R 2 ครั้งเนี่ยเพื่อเคลื่อนที่ไป
ถ้าเป็น FR เนี่ยมันเป็นเครื่องเกม
ถูกต้องอ่ะทุย เดี๋ยวตีสองเลยฮะมันจะถ้ากด
ครับ
R สองครั้งมันจะเป็นการเร่งความเร็วครับกด F สองครั้งก็จะเป็นการถอยหลังด้วยความเร็วสูงสุด
ใช่นะฮะ
นะ
บังคับได้
ง่ายๆก็เหมือนการขับรถเกมขับรถด้วยครับเป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ปากก็เหมือน RF เนี่ยไว้สำหรับคนขี้เกียจไงกด R R ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอะไรเงี้ยมันก็บังคับเองป่ะ
เออ เนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวมันจะชน
Point the
เนี่ยนะ
ก็เหมือนเราบังคับไปเลยครับ
camera at the military vehicle
ประมาณนั้นฮะ
นะตอน
next to your
ส่วนการ
แรกเนี่ยนี่ครับ
tank. Move the mouse left and right.
ยิงครับ
เดี๋ยวดิเขาจะ
ยิงโชว์
The turret follows the
สอนทีอย่าง
ไม่เอา
camera as you move it.
ไม่มันต้องทำตามไม่งั้นมันไม่
ลบ
ผ่านไปไม่ได้
Return to your initial position.
เห็นปะ นี่สวิตช์ที่เมาส์ใน
Point the camera at the ambulance next to your
การขยับ กล้องนะ ครับ
เนี่ยฮะอย่างที่เป็นเซ่เล่นให้
tank.
ดู
Move to the
ไป
นะ
designated location.
มันจะไปตรงนี้นะครับ
เป็นอย่างที่เป็นเซ่เล่นเลยครับไม่ยากครับ
โอเค เดี๋ยวไปที่ผมตกกล้อง นี่ครับเข้ามาตรงนี้นะเรียบร้อย
Move along the road.
แล้วเคยมี ภาษา
Take care not to damage buildings or vehicles.
เซนเซ่เรามีภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย
มันมีอยู่แล้วมันเป็นของเขาเขาอธิบายภาษาอังกฤษอยู่
อ๋อ นะ
นี่ครับ
ถามจริงเหรอฮะ
ดูสิ
แล้วภาษาอังกฤษเรา
ออกไม่ได้
ก็เนี่ยเคลื่อนที่ไว
Congratulations, you've learned to
ทั่วไปฮะอย่างที่เห็น
ครับ
control your tank.
เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา หน้าหลังนะ
Move to the firing position.
ใช่ นะ
การยิงก็
บนบนล่างๆเป็นคอน
It is marked on the mini-map in the bottom right corner of the
สอบ VIP เสกตา30 ตัวนะครับ
กดคลิกซ้ายครับในการยิงนะ
screen. When crossing the swamp, note that difficult terrain reduces vehicle
ส่วน space bar เพื่อหยุดยิงครับ เคลื่อนที่ขณะ เคลื่อนที่
เหรอ
speed and
ใช่ฮะ
ยังไงอ่ะ
maneuverability.
ก็ลองกด space bar ดู
แล้วยังไงต่อ
อย่างนี้ก็หยุดเลยแล้วก็ยิง
ก็คือเบรก
นั่นแหละเบรก
ก็เรียกก็งงเลย spacebar เพื่อหยุดยิงก็เบรกครับ spacebar คือเหยียบดิสเบรก
ส่วนคลิกขวาคือการล็อกเป้าอย่างที่เพนเซ่บอกครับก็คือเป็นการล็อกเป้านะอันนี้ก็ไปอธิบายพื้นฐานก่อน1
ครับ
2 3ปุ่ม1 2 3ทำลายเปลี่ยนกระสุนแต่ตอนนี้คือโหมดฝึกสอนมีกระสุนแค่แบบเดียวนะเพราะ1 2 3เราเปลี่ยนกระสุน
1 2 3ไม่ให้พิเศษที่ใช้1 2 3เป็นกระสุนนะ4
ใช่
5 6ที่จก
ตัดใส่ไอแอมเชอรี่จักรจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้
งัดใส่เป็น ที่หัวใจ ตัวนี้นะ ครับ
เล่นกันได้
Use the mouse to aim your gun at the enemy. When you aim directly at the enemy vehicle, it is outlined in red.
ชีวิต นะ แล้วก็ ยิงไปยิงไปยิง ไปเนี่ยนะใครยิง
เปี้ยงครับ
Destroy the enemy vehicle.
แต่ว่ามันจะมีการล็อก เป้าที่ใช้ลูกกลิ้ง
For better accuracy, wait for the
นะเซนเซ่กลิ้งให้ ดูดิ
ไม่ใช่ลูกกิ้ง
aiming circle to shrink.
ว่า
Wait for the gun to reload before firing again.
ระเบิด เดี๋ยวต่อไปเป็นการ
ซูมเข้าซูมออก
กับ
มานั้นก็ใช้ลูกกลิ้งนะ
เข้าลึกก็ออกลึกก็ออกลึกก็เข้า
Congratulations! You've destroyed your first enemy.
ปอ ขยับขาจะ
Move to the firing position.
เป็นลูกไม่ใช่
It is marked on the
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คนละเพลง แล้ว
minimap in the
ครับ
นะ
bottom right corner of the screen.
ส่วนกระสุนเนี่ยเราก็มีจำกัดด้านล่างที่เห็นนะฮะเล็กๆลูกศรผมชี้ไปไม่ได้เนี่ยเล็กๆนะฮะที่เป็นเลขหนึ่งที่เห็นเนี่ย
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนิตา
กระสุนก็จะเหมือนจริงเลยก็จะมีบรรจุได้ตามน้ำหนักน้ำหนักมากๆก็เก็บแบบให้น้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ แบกได้น้อย น้ำหนัก ก็ต้องไปลดความอ้วนกัน
ใช่ใช่ ครับ โหมดการเล่นก็มี 3โหมดนี้
Destroy the enemy vehicle.
โหมด
Before you fire, wait for the aiming circle to snap onto the target.
ที่ให้ดูก็คือโหมด ฝึกสอนแต่จริงๆแล้วมันมีโหมดที่เป็นหลักๆในโหมด3โหมดมีโหมดพื้นฐานนะหรือว่า Standard Battle ครับโหมดการรบแบบโจมตีคือ Assault แล้วก็โหมดการรบแบบเผชิญหน้าคือ Encounter Battle ครับซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะแบ่งทีมผู้เล่น2ทีมเนี่ยโหมดแรกนะโหมดแรกเนี่ย
ครับ
เล่นที่แผนที่เลย
Move to a better firing position.
แล้วก็แบ่ง
It is always harder to penetrate frontal armor.
รถถังเนี่ย สูงสุดคือ 15 คันแต่ว่าเวลาแข่งมันจะ7
ครับ ใช่
แต่แบ่ง15 คันนะวิธีการชนะมี2แบบแบบแรกคือฆ่าฝ่ายตรงข้ามหมดแบบที่2ยึดฐานให้ได้ต้องยึดให้ได้ประมาณ90วิ
Destroy the enemy vehicle.
100 วินะ
Aim at the sides and rear.
ให้มันได้ 100ตัวเลขมันจะมีขึ้นมา
100 วิ
These are the weaker parts of any vehicle.
100 วินาทีครับถึงจะชนะ ก็ประมาณ
ยิ่งรถถังเข้าไป cap ฐานเยอะเท่าไหร่อ่ะมันก็ขึ้นไวมากเท่านั้นนะครับ
ใช่ นะแล้ว ก็หมดแบบ Assault Assault จะเล่นแบบ2ทีมเหมือนกัน
Destroy the enemy vehicle while you're on the move.
ซึ่งแต่ทีมเนี่ยมีรถได้
You don't need to take aim now.
5 คัน นะ
Auto-aim will do the job for you.
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะมีแค่ฝ่ายเดียวที่เขามีฐานไว้ต้องป้องกันฐานฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายบุกนะครับก็แค่บุกกันคือฝ่ายบุกเนี่ยต้องบุกให้ได้ต้องทำลายให้หมดเนี่ยภายใน10
ครับ อืม
นาทีถ้าทำลายไม่ได้คือแพ้ ส่วนฝ่ายรับก็คือแค่ป้องกันฐานให้
Good job! You have destroyed a heavily armored enemy vehicle.
ครับ มีลุกแล้วก็ รับเลยครับ
ต้อง ครับถ้า
Move to the marked position and detect the enemy.
ฐาน10 นาทีเนี่ย ฐานที่ไม่ถูกยึดก็ชนะไปเลย
Find and destroy the last enemy tank.
ง่ายๆหรือว่าฝ่ายรับเนี่ย ฆ่าฝ่ายรุกให้หมดก็ชนะ
You can only detect enemy vehicles within your view range.
แผนที่ใช้ได้เนี่ย ก็มีแค่5แผนที่นะมีแผนที่คาเรเลียครับมีแซนริเวอร์
ครับ ทีนี้ทีนี้
มีโพโล
มันไออะไรเรียมันเป็นย่าอะไรกับเอลวะ
ลอฟกา คาเรเลีย คล้ายๆกับมาเลเรีย
เอเรียวะ
Hide in the bushes to conceal your position.
ก็มั่วแล้วก็เอเลน เบิร์กแล้วก็
Use bushes and foliage to make your tank harder to detect.
มิลิ นอฟกาฮะชื่อมันจะเป็น
Note that stationary vehicles are less visible.
ทางแถบนี้หน่อยนะ
Destroy the enemy vehicle.
จะยากหน่อยเนี่ยฮะก็ดูเพียง เซ่ยิงไปฟัง
To hit a moving target at long range, aim at the front or ahead of the enemy tank.
ผมอธิบายไปแล้ว กันนะแล้วก็โหมด สุดท้ายครับเป็น โหมดการเล่นแบบเผชิญ หน้าหรือ Encounter Battle ครับซึ่งโหมดนี้ทั้งสองฝั่งก็จะมีรถได้สูงสุดถึง5คันเหมือนกันและจะมีฐานหนึ่งฐานที่ไม่มีฝ่ายใดครอบครองคือฐานกลางไอ้ง่ายครับคือให้เราทั้งสองทีมเนี่ยไปแย่งยึดฐานใครยึดฐานตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยก็ชนะไปแต่ว่ามันก็จะมีเวลาเหมือนกันคือยึดให้ได้ภายใน100
ใช่
วิหรือว่า
Congratulations! You have learned to conceal your position and fire at long-range targets.
ฆ่า ฝ่ายตรงข้ามให้หมด แล้วก็ไอ้นั่นไปคือใครไปยึดแล้วดักให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถกลับไป
Training completed successfully.
ยึดฐานคืนได้เนี่ยก็ถือว่าชนะครับก็โหมด3โหมดแบบนี้ไอ้โหมดนี้ฮะเล่นได้หมด7แผนที่ครับก็จะมีทางด้านของซินอะไรเนี่ยซินฟิลไลครับแล้วก็มูโลแวงกาครับแล้วก็ลุนเบิร์กแล้วก็สเตปเป็ดฮะสเตปเป็ดมันชื่อเซปเป็ดอะนะแล้วก็
อืม ครับ นี่ครับ
ฮิมโดซอฟอะไรเนี่ยเอลฮัมลุกแล้วก็เอนะฮะ
นี่ครับ
เนี่ยโหมดการเล่นอย่างที่เซ่ชี้อยู่เอาชี้สักอันอันนี้จะเป็นโหมด standard ครับคือมี 2ฐาน
ครับ อืม
เราไปยึดฝ่ายตรงข้ามหรือฆ่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แล้วก็จะมีฝั่งเงินบ้างอย่างบ้าง
ครับ
มูโลแวงกามูโลวาลอฟสกาเนี่ย ไหนเนี่ยเนี่ยมูโลแวงกาเห็นไหมฮะมีแบบเผชิญหน้า
ครับ
อย่างที่บอกครับก็คือเอามันจะมีฐานเนี่ยฐานเดียวสีขาวเนี่ย
ครับ
สองฝั่งเนี้ยจะสีแดงสีเขียวเนี่ยต้องไปยึดให้ได้นะครับและอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ
ใช่
ไหนเนี่ย อันไหนวะ อันไหนฮะพี่เจไอ้บุกลับอะลุกลับลุกลับไหน อันนี้ว่าลุกลับอะ
อืม
ใช่ใช่เออเลนเบิร์กกับลุกลับ นะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ฮะคือจะมีฐานฝ่ายสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายรับฝ่ายสีเอาเฮ้ยเปลี่ยนทำไมเรา
ให้ดูไงว่ามีอะไรบ้าง
นั่นแหละ อันนี้จะเป็นแบบไอ้อะไรนะไอ้แผนที่แบบ
ครับ
ไอ้เคาน์เตอร์จำชื่อไม่ได้ประมาณนี้ฮะรูปแบบการเล่นก็จะอย่างนี้ครับโหมดก็จะมีให้เล่นมากมาย
นี่ครับแผนที่แบบโจมตี
วิธีการเล่นก็ไม่ยากครับนะสามารถเข้าไปเล่นได้ก็ยังไงอยู่กับเรากันคุณนะพงศ์ก็วันนี้เราก็คงพอแค่นี้ฮะหมดเวลาช่วงเวลาของ
ครับ
World of Tanks Tank With Me ไปแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องรถถังเพราะว่าอย่างที่บอกครับรถถังมีหลายประเทศมาก6 ใช่ไหม
ใช่ ครับ
6 ประเทศอยู่
ปานามานั้น
มาดูครับว่า
แล้วทำไมคัตตูรถถังเยอะจังเนี่ย
รถถังเบาเล็กกลางใหญ่มันต่างกันยังไงอะไรดีกว่าจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคันเป็นยังไง
ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มาดูแน่นอนครับส่วนวันนี้ครับตัดมาหน้าเราก่อน อย่าผมมีตังค์คนมีตังค์คนมีตังค์ทำอะไรก็ได้
โหคัตตูนไม่มีรถวิจัยเลยอะมีแต่รถซื้อครับ
อีกโรด้าบอกยิงบทไม่สนว่าด่านไหนอย่าฮะอย่าให้เราแฉครับโรด้าวันศุกร์นี้อย่าลืมเจอกันนะฮะกับแบบ
ผมยิงหมด ครับ ใช่ฮะ
preview ของ World of Tanks นะแต่ว่าตอนนี้ครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับกับพลขับของเราครับพี่เดนเซ่
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้
โอ้ยให้มา
โอ้เจ็บโอ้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 
เป็ดกัดหัว
โอ้
โอเคหมดเวลาเราแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับกับกิจกรรม
ช่วงหน้าช่วงอะไร
PVU ครับเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนฮะตอนนี้ลาไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เกม ครับ